สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชแฟร์ก็พามาที่สังกัด shopgenix นะคะ สังกัดอันดับหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ ใครที่อยากปักตะกร้ายอดปังแล้วก็ต้องมาเจอกันที่นี่นะคะ ใครที่อยากจะเป็นครีเอเตอร์บน TikTok เรานี้ค่ะ เราเป็น เอ็น ซี เอ็น อันดับหนึ่งนะคะ ของสังกัดบน TikTok ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ และไปดูกันว่าบรรยากาศของออฟฟิศเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่มาดูตรงนี้เลย โอ้โห เป็นพื้นที่ที่นะเราครีเอเตอร์หรือคนที่อยากจะเล่น TikTok นะคะ มารวมตัวกันนะคะ เป็นพื้นที่ที่เราสอนทุกๆอย่างเลยไปดูกันว่าห้องอื่นๆมีอะไรบ้างนี่ค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะนะ แล้ววันที่เรามีการนัดหมายนะคะนี่ค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือน้องนะคะ น้องนารีสปปลาวนะคะ ปักตะกร้าได้วันเป็นหมื่นบ้านนะคะ นี่ค่ะนะคะ คนมาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือรูปของโค้ชแฟร์เองนะคะ เห็นไหมเราเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แล้วนี่เข้ามาในออฟฟิศก็จะเจอน้องๆแอดมินนะคะรอต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วที่บอกเลยที่นี่เรียนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณจะได้มาเรียนแบบนี้เนี่ยฝึกไลฟ์สดนะ ห้องนี้เขาฝึกไลฟ์สดกันนะคะ มีสินค้านะคะต่างๆให้ทดลองนะคะ โชว์ตัวเองออกมาในหน้ากล้องอ่าหรือมาดูห้องนี้ค่ะนะคะ ห้องนี้ก็สอนทำคลิปค่ะทำคลิปปังทำคอนเทนต์ยังไงให้คนซื้อของเราทันทีนะปักตะกร้ายังไงให้มียอดขายได้เลยนะคะ หรือนี่ค่ะห้องนี้นะคะโค้ชแฟร์ก็อยู่ในห้องนี้แหละนะคะ ก็มาแนะนำนะคะ การทำนายหน้าบน TikTok เนี่ยมันทำได้หลายอย่างเด้อปักตะกร้าก็สามารถทำนายหน้าได้ ไม่ปักตะกร้าก็ทำนายหน้าได้และนี่ค่ะ พลาดไม่ได้สำหรับคนที่มาที่สังกัดนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ และนี่จูจูมาห้องเด็ดค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องสำหรับคนที่แบบต้องการเป็นครีเอเตอร์ตัวเป้งเลยนะคะ ห้องนี้เขาสอน TikTok ปักตะกร้าวันละย้ำนะว่าหมื่นบ้านฟังไม่ผิดค่ะ
สามเดือน
สามเดือนเท่านั้นนะฮะ เดือนเดียว
ใครสนใจอยากจะทำนะคะ แฟร์ยินดีแบ่งปันและพาทำค่ะ